โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP และวันนี้นะครับเราอยู่กับงานเปิดตัวใหม่ล่าสุดนะครับก็ดูซึ่งเปิดตัววันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี่เองนะครับก็คือเป็นงาน เอ ไอ นะครับก็คือเทคโนโลยี เอ ไอ ปฏิบัติของวงการซึ่งได้รับทุนจากคนเพื่อคนนะครับก็คือได้รับทุนจากคนแล้วก็แจกเพื่อคนอะไรอย่างเนี้ยนะครับและงานนี้นะครับบอกไว้เลยสมัครครั้งแรกรับไปเลยนะครับแบบฟรีๆยี่สิบบาทแนะนำเพื่อนได้หัวละบาทนะครับและถอนขั้นต่ำแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับและเรายังสามารถกดรับเครื่องฟรีด้วยจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับซึ่งวิธีการสมัครใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ปักหมุดคอมเมนต์หลังจากที่กดเข้ามาแล้วเข้าสู่ในหน้านี้นะครับมันจะมีหน้าเข้าสู่ระบบและก็หน้าลงชื่อเข้าใช้ใครที่อยากเข้าสู่ระบบมีอีเมลแล้วนะครับก็เข้าสู่ระบบได้เลยหรือว่าใครที่ไม่มีเหมือนผมนะครับก็สามารถกดลงชื่อเข้าใช้นะครับบอกไว้ก่อนนะครับผมเล่นครั้งแรกนะครับและเพิ่งสมัครแล้วก็อัดคลิปไปพร้อมๆกันอธิบายตรงไหนไม่ถูกต้องส่วนไหนไม่ถูกต้องต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับมานะครับเราไปรีวิวกันนะครับขั้นตอนแรกนี่คือการสมัครนะครับสมัครก็คือสมัครด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับสมมุติว่าหมายเลขโทรศัพท์ของคุณนะครับศูนย์หกหนึ่งนะครับคุณตัดศูนย์ออกไปเลยนะครับเพิ่มตัวเลขหกขึ้นมาสองตัวนะครับก็คือหกหกนะครับสมมุติว่าเมื่อกี้ศูนย์หกหนึ่งใช่ป่ะแล้วก็เพิ่มอีกหกหนึ่งแล้วก็ตามด้วยนั้นเก้าสี่ห้าหนึ่งศูนย์เก้าเก้าและถัดมาจะเป็นรหัสการเชิญนะครับรหัสการเชิญใครที่กดลิงก์มันจะขึ้นให้อัตโนมัติหรือว่าใครที่ไม่มีใส่ตามหน้าจอของผมได้เลยนะครับและถัดมาจะเป็นการป้อนรหัสผ่านรหัสผ่านเนี่ยแปดตัวขึ้นใส่ตัวภาษาอังกฤษด้วยยิ่งดีนะครับหลังจากที่ใส่เสร็จนะครับกดเข้าสู่ระบบหรือว่าสมัครได้เลยนะครับคนดูโอเคครับคนดูหลังจากที่เราสมัครปุ๊บนะครับมันจะเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้เลยนะครับหน้านี้เนี่ยเราจะได้ยี่สิบบาทเห็นปะได้ละยี่สิบบาทเฮ้ยได้เร็วจังวะหลังจากที่เราได้ยี่สิบบาทนะครับเราก็มากดรับดิงานนะครับงานหนึ่งร้อยห้าสิบบาทฟรีๆเนี่ยกดลงทุนไปเลยนะครับปุ๊บเรียบร้อยรับแล้วครับคนดูรับแล้วรับแล้วเรามาดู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 งานมาดูงานงานที่เรารับเมื่อกี้เนี่ยประวัติการลงทุนเนี่ยประวัติการลงทุนปุ๊บนี่ไงนะครับที่เรารับมาเมื่อกี้นะครับมันจะปันผลให้อัตโนมัตินะครับกำไรวันละห้าบาทนะครับสิบวันก็ห้าสิบ ยี่สิบวันก็หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยปุ๊บเราก็ถอนเลยนะครับผมจะแนะนำแบบสายฟรีก่อนนะครับผมยังไม่แนะนำสายลงทุนนะครับสายฟรีคือเล่นตามนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นปะมันง่ายนะคนดูนะตามที่ผมดูนะครับเพราะว่าง่ายง่ายยังไงง่ายยังไงก็คือแบบลูกเล่นมันไม่มีเยอะครับเนี่ยมันมีแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวเนี่ยนะครับเนี่ยลูกเล่นแล้วก็หน้าถัดล่างนะครับมันจะมีบ้านนะครับบ้านนี่ก็คือเป็นหน้าการลงทุนนะครับมีการลงทุนขั้นต่ำสามร้อยบาทนะครับได้วันละยี่สิบห้ามีเวลาหกสิบห้าวันนะครับกำไรเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับและถัดมาก็มีราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทรายได้รายวันวันละสี่สิบบาทรายได้รวม สองพันหกร้อย นะครับคืนทุนภายในไม่กี่วันเองนะครับพอดูเห็นปะมันแต่ละตัวมันมีราคาต่ำๆเลยนะครับมีสามร้อยนะครับมีเวลาหกสิบห้าวันถัดมาสี่ร้อยห้าสิบมีเวลาหกสิบห้าวันมีราคาเจ็ดร้อยแปดสิบบาทมีเวลา เก้าสิบ วันนะครับแล้วก็มีราคา หนึ่งพันห้าร้อย มีเวลา เก้าสิบ วัน สองพันเก้าร้อย เอาสูงสุดนะครับ หกพันหกร้อยห้าสิบ บาท อยู่ได้ หนึ่งร้อยสิบ วัน รายได้ปันผลวันละ หนึ่งพันสองร้อย บาทไอ้เชี่ยปันผลวันละ หนึ่งพันสองร้อย เลยเหรออู้เกินไปลงทุน หกพัน เนี่ยอู้น่าเล่นจัดเลยคนดูนะครับน่าเล่นจัดบอกเลยนะครับถ้าเราอยากเติมเงินเราก็แค่กดเข้าไปตรงเติมเงินตรงนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็ใส่จำนวนเงินนะครับเติมขั้นต่ำเนี่ยไม่แน่ใจว่าเติมเท่าไหร่อ่ะผมลองใส่หนึ่งร้อยบาทดิแล้วแล้วก็กดเติมไปปุ๊บหลังจากที่มันขึ้นเข้ามาอยู่ในหน้านี้เอ้าอันนี้มันเติมเข้าผ่าน True Money Wallet นี่ว่าเฮ้ยดีว่ะคนดูสามารถเติมผ่านเข้า True Money Wallet ได้เนี่ยเห็นปะอู้เป็นแอปสำหรับเล่นเข้า True Money Wallet แล้วถ้าเราถอนเข้า True Money Wallet ได้ปะเดี๋ยวลองดูประวัติการโดยย่อนะครับแล้วก็อัปเดตข้อมูลธนาคารนะครับกรุณาใส่หมายเลขบัญชีธนาคารอ๋ออันนี้มันน่าจะถอนเข้าแต่ธนาคารได้นะน่าจะถอนเข้าธนาคารได้อย่างเดียวคนดูอ๋ออ่ะนะครับลองใส่ชื่อธนาคารนะครับของผมเนี่ยครับจะเป็นกสิกรมานะครับอันแรกเลยกสิกรนะครับพอดูเห็นป่ะอันแรกเลยปุ๊บกดกสิกรแล้วก็ใส่หมายเลขบัญชีนะครับศูนย์สามแปดหนึ่งสามสองสองศูนย์สามสามอันนี้คือหมายเลขบัญชีผมนะแล้วก็กรุณาใส่ชื่อเจ้าของบัญชีนะครับใส่ชื่อเจ้าของบัญชีเลยใส่ชื่อเจ้าของบัญชีเสร็จแล้วนะครับเราก็กดบันทึกหรือว่าเปลี่ยนเลยนะครับปุ๊บเรียบร้อยครับตอนนี้คือบัญชีข้อมูลของเรานะครับเรียบร้อยแล้วนะนะครับตอนนี้คือเป็นบัญชีของเราแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการถอนนะครับถ้าเราอยากถอนเงินเนี่ยเราน่าจะกดเงินคืนอย่างเนี้ยจำนวนที่เราต้องการถอนอ๋อถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทอย่างเงี้ยเวลาถอนตั้งแต่ สิบโมงหาบ่ายสามของทุกๆวันนะครับเห็นป่ะเขาดูถ้าเราอยากถอนนะถ้าใครที่อยากลงทุนก็เหมือนที่ผมพูดนั่นแหละครับเขาดูเติมแล้วก็มาลงทุนพวกนี้นะครับการเติมการลงทุนง่ายนะครับแล้วก็การแนะนำเพื่อนนะครับแนะนำเพื่อนเนี่ยคอมมิชชั่นก็ดีนะตามที่ผมดูเนี่ยมันจะมีขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามนะครับแล้วก็มีรายได้ขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามนะครับเขาไม่ได้อธิบายรายได้นะเขาอธิบายคร่าวๆก็จะประมาณนี้ใครที่สนใจนะครับก็ดูอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ถามผมเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ